สวัสดีทุกคนกันด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะ คลิปนี้เราอยู่ในกิจกรรมรับเครดิตและของขวัญฟรีอยู่ตรงนี้นะครับ กดคลิกเข้าไปได้เลยสำหรับคลิปนี้เราจะมาเล่นสำหรับแอปฟิตนะทุกคนกิจกรรมฟิตรับเหรียญของรางวัลฟรีนะสองชิ้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเราจะสามารถรับได้ไหมก่อนอื่นนะครับ ตอนนี้เราเหลือกิจกรรมเวลา ห้า วันนะครับ ที่เราสามารถรับจากกิจกรรมนี้ได้นะเหลือเวลาอีกแค่ ห้า วันเท่านั้นนะครับ ตั้งแต่เราได้ทำการทำภารกิจสำเร็จก็คือให้อาหารปลาจนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็จะได้รับคูปองส่วนลดมาอยู่ที่ประมาณ ห้า วันถึง เจ็ด วันนะครับ ประมาณ เจ็ด วันนี่แหละนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ใช้ให้หมดนะทุกคนย้ำใช้ให้หมดนั่นเอง เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เราทำการเลือกสิ่งของที่เราต้องการจะทำการรับกันก่อนนะสำหรับตรงนี้ก็สินค้าตรงนี้นะครับ เราจะได้รับเลือกใหม่นะครับ บอกไว้ก่อนของผมได้รับเลือกใหม่นะ เอาตัวไหนดีทุกคน เอ่อ เลือกก่อนเลือกก่อน เลือกก่อนนะ ไม่รู้ว่าจะสามารถใช้ได้หรือเปล่านะครับ กล่องเก็บของ กล่องเก็บเสื้อผ้า เอาตัวนี้ละกันนะ น่าจะเป็นกล่องเก็บของหรือเปล่านะ น่าจะใช้ได้อยู่นะ ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวใหม่ เอาตัวใหม่ เอาตัวใหม่ เอาเป็นตู้ไหม ไม่น่าได้นะ เดี๋ยวเราเลือกตัวที่น่าสนใจกันก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็จะเลือกแล้วก็จะทำการรับสิ่งของนั่นเองนะครับ จะทำการส่งสิ่งของนะครับ มาดูว่าจะสามารถรับได้ไหม อืม เราจะเอาเป็นชิ้นใหญ่ๆลองดูนะว่าเขาจะส่งมาจริงไหม เอาชิ้นไหนดีทุกคน เอาชิ้นไหนมาดี เอ่อ เอาเป็นเครื่องใช้ดีกว่านะ มา ตอนนี้เราก็เลือกมาเยอะไปพอสมควรแล้ว ไม่รู้ว่าจะเอาชิ้นไหน เป็นเสื้อกันฝนไหม เสื้อแจ็คเก็ต ได้ไหม ไม่น่าได้นะ หมดแล้ว หมดแล้ว มีแค่นี้นะ หมดแล้ว มีแค่นี้ อ่ะ เดี๋ยวเอาตัวที่เราจะทำการรับลองดูนะทุกคน ไม่รู้ว่าจะสามารถรับได้ไหม เอาเป็นกระเป๋า เป็นตู้เสื้อผ้าแล้วกัน อ่ะ เป็นตู้เสื้อผ้าแล้วกันนะ กดคลิกเลือกนะ ตู้เสื้อผ้าพลาสติกนะครับ อ่า ใช่ ฉันแน่ใจนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการใส่ที่อยู่อะไรให้เรียบร้อยนะครับ ทำการกดรับของฟรีนะ อ่า นี่ ตอนนี้กดใช่ฉันนะครับ สังเกตดูตรงนี้นะครับ เป็นการรับของฟรีนะ บอกไปก่อนนะครับ สังเกตดูนะครับ รับรางวัลเพิ่มเติมจะรับอีกไหม ไม่น่ารับนะ อ่ะ กดรับ รับรางวัลเพิ่มเติม มีไหม หรือเราต้องเล่นทำภารกิจต่อไปอ่ะทุกคน คืออะไรเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราเล่น เล่นไปก่อนนะ เดี๋ยวเราเล่นไปก่อนนะ ลด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันจะเป็นยังไงนะครับฟรีสองรายการลด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะโอ้โหอะไรจะลดเยอะขนาดนี้อ่ะหนึ่งชิ้นแล้วกันอ่ะหนึ่งชิ้นเลือกอีกหนึ่งสินค้าเลือกอีกหนึ่งสินค้าตัวไหนดีเอาลำโพงไหมหรือเอาดัมเบลดีเอาเป็นที่นั่งแล้วกันเอาเป็นที่นั่งแล้วกันผมมองว่ามันจะมันน่าจะได้กว่านะใช่ได้ไหมสามสิบห้าเซนติเมตรเยอะไหมไม่เยอะนะไม่ยาวนะเอาจักรยานได้ไหมไม่น่าได้นะหรือจะได้อะทุกคนไม่น่าได้นะเอาเครื่องดูดฝุ่นแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวใหม่เอาตัวใหม่เอาตัวใหม่เลือกกันก่อนนะครับมาเอาเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้แล้วกันอ่ากดเลือกสินค้ากดยืนยันนะครับตอนนี้เราก็ได้รับไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับตัวนี้น่าจะเป็นคูณสองหรือเปล่าทุกคนน่าจะต้องให้ครบหนึ่งร้อยเหรียญอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับตัวนี้ก็จะเป็นการให้อาหารปลานะครับเป็นการให้อาหารปลาตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเช็คที่การส่งของของเรากันดีกว่านะครับว่าเราจะสามารถรับได้ไหมนะมาดูกันดีกว่านะครับตอนนี้เราได้ทำการเลือกสิ่งของไปสองชิ้นกดคลิกออกไปก่อนนะครับคืออะไรอ่ะทุกคนอ่ะอ่ะอ่ะรับรับให้เรียบร้อยก่อนกดคลิกกาออกเออออกก่อนออกก่อนออกก่อนมาดูนะครับสำหรับการส่งสินค้าของเรานะคำสั่งซื้อของคุณมีไหมอ้าวมาแล้วทุกคนได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนสังเกตดูนะเมื่อเราทำการเลือกสินค้านะครับสังเกตดูตรงนี้นะสังเกตดูเราจะต้องมาเช็คที่ตรงนี้นะครับจะต้องมาเช็คสำหรับการสั่งซื้อของคุณนะครับตรงนี้นะกดคลิกเข้ามาดูตรงนี้ได้นะครับกดคลิกเข้ามาดูตรงนี้สังเกตดูนะครับการจัดส่งของเราจะได้อยู่ที่ประมาณวันที่ห้าถึงวันที่สิบตุลานะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับวันที่สี่ถึงวันที่เก้านะครับสังเกตเงินที่เราจะต้องทำการจ่ายนะครับอยู่ที่ศูนย์บาทนะครับจะต้องจ่ายอยู่ที่ศูนย์บาทนะครับสำหรับตรงนี้นะครับเราก็ได้รับไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการสั่งซื้อทั้งหมดเป็นของฟรีนะครับที่เราได้เล่นกิจกรรมนี้นะครับรอติดตามแล้วกันนะครับว่าเราจะสามารถรับได้ไหมนะฮะทุกคนว่าเราจะสามารถรับได้ไหมนะครับสำหรับใครที่สงสัยพี่มันจะรับได้จริงไหมเขาจะส่งมาจริงไหมตรงนี้ต้องรอติดตามสำหรับแอป Temu นะครับรอติดตามแล้วกันวันนี้มาอัปเดตให้นะครับสำหรับใครที่เล่นกิจกรรมจบแล้วเลือกสินค้าจบนะครับเพื่อนๆสามารถรับสิ่งของได้ทันทีเลยรอการจัดส่งนั่นเองมาลุ้นอีกทีเดี๋ยวผมจะมาเปิดให้เพื่อนๆดูนะว่าเราได้จริงไหมเจอกัน อี พี หน้านะ อี พี นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ